สร้างห้องแล้วเบล 1-1 กันปะ
มาสิ
มากูเชิญละแพ้โดนอะไรนะพูดดังๆดิ
หน้าขาวครับน้อง
จัดไป นี่ไง
โอ้กูแตกนะเนี่ย
มันโดนแต่ตัวเลยวะอะไรวะ โอเค กูลนจริงกูลนจริง ไม่ได้เล่นแบบนี้นานละ
แป๊บหนึ่ง
โอเคตอนนี้เพื่อนกำลังทำธุระซึ่งกูมีอะไรจะบอก
อะไร
วงมาว่ะ กูอยู่ข้างนอกกับมึงกันตอนนี้ เอานะ
อะไร
อุ้ย อุ้ย
อะไรวะเอาแต่ Desert นะ
เอาแต่ Desert
ได้
ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย กูลนกูลนกูลน โอ้โหโอ้โหตัวรัวๆอุ้ยพันยาไหมพันยาไหม พันปะ
นี่อะไรเนี่ย เอาอีกแล้ว
โอ้โหโอ้โห
นี่กูตายแน่เลย
กูตายก่อน
กูรู้ว่ากูยิงโดนไงเมื่อกี้
เฮ้ยอะไรอะ แอนิเมชันใหม่ โอ้โหโอ้โห
โอ้ยไม่กดตั้งไอ้วอลไม่ได้เหรอ
อุ้ย เอาไปกดให้มันโดนก่อนไหมมึงจะโดนวงตายน่ะจริงๆ3 2 1เรียบร้อย เฮ้ยเข้าวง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  มา กูออกมาแล้ว นี่มันโดนยากใช่ไหม เอ้ยกูจะโทร Messenger แล้วก็มาเล่น Free Fire กันแต่ไหนๆมึงก็มานอนบ้านกูละก็จัดเลย
มึงไม่เห็นกูอยู่ตรงกลาง
เอาไม่ได้อยู่ถนน
กูมาถนนมึงก็ไม่อยู่อะไรของมึงเนี่ย
เล่นตรงกลางก็ได้มา
นะ
เอานะ หุ้ย ฟุกไอ้เหี้ย มึงวิ่งติด airdrop ไปไหมล่ะ ฟุกไอ้เหี้ย มีป้อมด้วยอะไรเนี่ยมันยิงกูใหญ่เลยยิงทิ้งก่อนไอ้เหี้ยอู้จะตายจะตาย นี่ไงเอาเหี้ยไม่โดนอีก
เอากูติดแต่ขามึงเนี่ย
เอาเหี้ยกูหังโอเคแล้วมาละ นี่ไง
กูติดขามึงไว้ไหม ไอ้เหี้ยลากอะไรไม่ขึ้นเลย
กูต้องวิ่งไปมากันโดน เอ้า โป เล่นโป กูกำลังกระโดดตั้งไอ้บอลเลยมึงโปละเบล
ไม่นะ
แปลกๆว่ะอู้ตายแล้ว
ตาย
อู้
เอายาไปอ่ะ
ไม่ต้องอ่ะเอาละครับตอนนี้เขาได้ทำการตีเสมอเป็น 4-4 แล้วผมเริ่มเสียวสันหลังทุกทีเดี๋ยวขอวอร์มก่อน
นี่สูตรเก่า
สูตรเก่า
สูตรเก่าสูตรให้ได้เก่าเลย
เฮ้ยเอาว่ะเขาใช้สูตรอะไรเก่าชิบหายแล้วกูไม่มีสูตรอะไรเลยมีแต่สูตรยาดมเนี่ยตอนนี้ เอายัง
มา
มากูพร้อมสูตรอะไรเก่าคืออะไร
สูตรเก่าไงนี่ไงล็อกด้วย
สูตรอะไรวะสูตรอากาศอะ ใช่ปะ ใช่ไม่ขึ้น อุ้ยยังสวยเมื่อกี้อะไรวะ เดี๋ยวอันนี้ skill อะไรเอ่ยโอเคเปิดใช้ อุ้ยชิกูจะตายจะตายจะตาย ชิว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  ปัญญาก่อน เอายังเอายังเอายัง เอานะ โหตัวล้วนๆกูเนี่ย
โอ้กูก็ตัวล้วนๆเลย
โอ้โหย โอ้นอกวงนอกวง โอ้กูตายวงกูตายวงว่ะไอ้เหี้ย ดีไงเอาไม่โดนหัวอ่ะเรียบร้อย ไอ้เหี้ยเขาทำกูแล้วไม่นะ
อัดตัวมันก็นับเหรอแบงค์
นับดิ
โอ้โหงั้นกูอัดตัวยาวเลยแบบนี้ <laughs> ยอม
ใจเย็นๆถ้าพยายามงัดหัวได้ก็พยายาม
กูพยายามอยู่แต่มันงัดไม่ขึ้น
ทำไมหลังๆกูเริ่มสู้ไม่ได้วะชีพละเอาละครับยุบหนอพองหนอตั้งใจเล่น มามามา หุยโอ้โหยไม่ตายวะ
อุ้ย ยิงได้ยังไงวะ
ทำไมไม่ตายวะ เฮ้
เลือดกูเหลือเท่าติ่งวานี้
เอาหมัดต่อยดีกว่ามั้งมึงไม่ตายวะเป็นไรวะ หมวกสามเหรอ
เออสาม กูเอามาจากไหนวะ
มึงเอาหมวกสามมาจากไหน airdrop เนี่ยอะไรกูวะ
กูเอามาจากไหนวะ
เอาอย่างเอาอย่างเอาอย่างต่อนะ
กูไม่เรียกมึงหรอกที่แน่เลยถ้ากูไม่ โอ้โหแบงค์
อุ้ย ตัวกูตัวล้วนๆไหนเหี้ยมาดิอะ อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่ากู oh my god เอาละครับผู้ชมครับ
เดี๋ยว
ในเกมเราหน้าขาวพอแรงแล้วเราจะไม่ยอมหน้าขาวเลยจริงๆขาวไปเดี๋ยวผมกลับมาแก้มือแน่นอน เฮ้ย เชี่ยแล้วกูว่ากูโดนว่ะ
ตีไก่กูเท่ากัน
อุ้ย ป้าเรียบร้อย แม่งเอ้ย อ่ะ พอยัง
พอ
เอาเยอะกว่านี้อีก
แล้วแต่
อ่ะ
พร้อม
นี่ครับบทลงโทษผู้แพ้ซึ่งบอกเลยเดี๋ยวผมเอาคืนแน่เดี๋ยวผมมาแก้มือใหม่แต่ตอนนี้ พอไอ้เหี้ย